แต่วันนี้มีแบบสปอนเซอร์นะ
แต่งตัวแต่งหน้าขนาดนี้ บ้าป่ะ
เฮ้ยดูดิปากมันเยี่ย ปากว้าวใช่ไหมมีลูกค้า
อ้าวเริ่มนะจับเวลา
อุ้ยออกจมูกเลยอะ
แป๊บนึงนะ ไอ้ กูได้กลิ่นเลย จริงๆ
เป็นอะไรเป็นกลิ่นอะไรปลาทูวะ
เฮ้ย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนวางกระป๋องก่อนวางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งกิน วางก่อนวางก่อนวางก่อน แป๊บวางก่อนแป๊บวางก่อน แป๊บวางก่อนแป๊บวางก่อน
vlog นี้มีคนว่างพวกเราแต่ว่างแบบแต่งหน้าแต่งตัวมาเลยนะมึง
ว่างจริงก็ขับรถมาจากเพชรบุรีเลยว่างนะบอกแม่วันนี้ไม่ขายเตี๋ยวนะขอทำตัวว่างวันหนึ่งเดี๋ยวจะถ่าย vlog
ไม่แล้ววิดีโอคอลหามึงอะแล้วมึงหันไปดูสูตรในหม้อพ่อมึงทำไงนะป้ามึงอะ
เอามือบัง
เอามือ วันนี้ vlog vlog นี้มีคนว่าง basic basic อะเรามาแข่งขันเกมซะหน่อยไหม
เล่นเกมแต่วันนี้มีแบบสปอนเซอร์นะ
แต่งตัวแต่งหน้าขนาดนี้ บ้าป่ะ
เฮ้ยดูดิปากมันเยี่ย ปากว้าวใช่ไหมมีลูกค้าผมร้อนๆหน้าขาวๆปากมันๆแดงๆ
ครับผม
ลูกค้าเข้า
ลูกค้าเข้า
อ่ะก็บอกไปเลยทิปโก้
ทิปโก้วันนี้ทิปโก้
ทิปโก้
IZZI
คือจริงๆอะแบรนด์เนี้ยมีเพลงด้วยนะ
ยังไงไง
ทิปโก้ด้านกงผมยาวต้องการกะโฮ อร่อยจริงๆน้ำผลไม้เนี่ยอร่อยจริงๆทิปโก้ขวดตรงขวดยาวต้องการอะโฮเลยทิปโก้นี่อร่อยจริงๆ
วันนี้เราก็มีสปอนเซอร์นะครับของ
ทิปโก้ IZZI
เป็นน้ำผลไม้ซ่า IZZI คือเสียงของความสนุก
ดี
ซ่าซ่ามันมันแบบ IZZI
นี่
เมื่อวานโหลดเกมใหม่มาเล่นโคตร easy เลย
เฮ้ยคือเล่นง่ายโหมด easy
โคตรซ่าเลยโคตรซ่าเลย
อ๋อโคตรซ่า
เกมโคตรอะไรมึงเนี่ย
นักตินนักติน
มีสี่รสชาตินะเว้ยมีทั้งรสพีชรสยูสุรส mix berry แล้วก็รสมะม่วงกินแล้วแบบซ่าแบบ easy ทุกรสอร่อย
ไอ้อะไร วันนี้นะครับเรามีเกมมาแข่งขันกันเป็นเกมที่ชื่อว่าใครเรอก่อนแพ้อยากรู้กติกาเป็นไง
ครับ
ไป
กติกาเกมใครเลอก่อนแพ้ ผู้เล่นจะต้องแข่งขันกันดื่ม Tipco IZZI ทั้งหมด สี่ รสชาติ คือรสพีช รสยูสุ รส mix berry และรสมะม่วง โดยที่ผู้เล่นจะดื่มรสชาติใดก่อนก็ได้ แต่เมื่อดื่มหมดในแต่ละรสชาติจะต้องพูดคำว่า IZZI เพื่อเป็นสัญญาณว่าหมดแล้ว และเริ่มทำภารกิจเล่นโยคะท่าไล่ลมเป็นเวลา ยี่สิบ วินาที หลังจากนั้นจึงดื่มรสชาติต่อไปได้ ในระหว่างที่ดื่ม Tipco IZZI และเล่นโยคะท่าไล่ลม ผู้เล่นจะต้องห้ามเลอ ถ้าเลอถือว่าแพ้ทันที หากผู้เล่นคนใดดื่มได้ครบทั้ง สี่ รสชาติ หรือเลอเป็นคนสุดท้าย จะได้รับรางวัลค็อกเทล Tipco IZZI แก้วพิเศษไปเลย
ทุกคนเห็นกติกากันแล้ว
เห็นกติกากันแล้ว
เห็นค็อกเทลกันหรือยัง
ผมเนี่ยจะที่โอ้โหจะที่โอ้โหจะที่โอ้โหจะคนได้กิน
ฮะ
ผมจะเป็นคนที่กินค็อกเทลอันนี้เพราะผมจะชนะและผมจะรับเงินรางวัล
นะ
Pocket Money มูลค่า สองพัน บาทถ้วนไม่หักภาษีและที่จ่าย
ครับผมก็เห็นค็อกเทลกันแล้วนะ
เอาไหม
มา
เฮ้ยฟิตว่ะเฮ้ยฟิตเฮ้ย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 
เฮ้ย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 
เฮ้ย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 
จะดูใคร
เฮ้ยเฮ้ย
จะดูใครจะดูใครครับ
ไอ้ดู เอ้ยเฮ้ยไอ้หนุ่มไอ้หนุ่มถอดชูชีพก่อน
จะดูใคร ไม่ใช่เสื้อชูชีพพี่
ผมผมจะเป็น
ทีละคนกินกินทีละตัวกินทีละตัว
นี่ขนาดไม่ได้กินยังซ่าขนาดนี้นะไม่ได้กินจะซ่าขนาดไหน
เอ อ เฮ้ยแม่งวันนี้แม่ง easy easy ว่ะ
โคตร easy
มาดูกองข้างหลังก่อนห้าเซต
ผ่าน
เซตนี้ของผมเซตนี้ของเติ้ลนี่ของมาร์คข่อยบอลข่อยชินอันนี้อันนี้ลูกกองของตัวเองนะอย่ามั่วนะ
ครับ
ลูกกล้องของตัวเอง
ผมผมต้องยืนตรงนี้พร้อมกันแล้วพอเริ่มให้วิ่งกลับไปหยิบหรือว่าให้ถือเลย
ใช่หยิบ
เฮ้ยนี่งี้กูวิธี
ทำไง
ทำงี้ก่อน
ได้
เออทำงี้ทำงี้แล้วพอเขาบอกว่าเตรียมตัวระวัง
อ่าอ่าอ่า เอา
ใครเป็นคนพูดเนี่ยใครเป็นคนพูด
ไป และและเดี๋ยวแล้วเดี๋ยวพอแล้วเดี๋ยวเราบอกว่า
ใครเป็นคนบอกให้เริ่ม
แล้วเดี๋ยว
กูเดี๋ยวกูกูเองกูเองกูเองเดี๋ยวกูพูดเดี๋ยวกูพูด
หัด หัดเป็นผู้ฟังที่ดีมั่ง
ใครอ่ะมึงรู้ไหมล่ะ
อ่าอ่ากูเองกูเอง
ฟังเสียงกูดีกว่าเพราะกูเป็นคนคิดแต่ว่ากูจะบอกว่าเอางี้ๆทุกคนเตรียมตัวระวังอ่ะพอระวัง
ไอ้เหี้ย
มึงเล่นกูเนี่ย
แล้วค่อยไปแล้วค่อยเข้าไปหยิบอย่างนี้ออกไหม
เออ
เออ
โอเค
ยัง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 
เอ้ยเอ้ย
โอเคโอเค
ไอ้เหี้ยมันเปิดไปแล้ว
เปิดแล้วมาทำนี่เอาเลยเอาเลย
อะไรอ่ะ
อยากจะโกงก็โกงกันแบบนี้
แล้วเสียง
โอ้โหกูบอกเลยนะมึงไอ้ที่มึงคุยกันไว้อะ
อ่า
สองขวดก็ไปสามขวดไปอะมึงอะ
ตั้งแต่ปอกแรก
กล่องแรกเลยเหรอ ตอนแรกกะกินกับมูมาสักพักพูดดี
กูว่านะไอ้แป๊บแอบเลอแล้ว
กูคาไอ
ถามหน่อยนะเรายังแข่งกันอยู่ไหมเนี่ย
เรายังแข่งกันอยู่เรายังแข่งกันอยู่
เหมือนเรามางานอะไรทุกอย่างอ่ะ
ของผมรสอะไรเนี่ยยูสุวิตามินซีสองร้อยเปอร์เซ็นต์
มึงรู้ไหมไม่มีใครได้ยินกูเลยกูเก็บเสียง
อ้าว ชินเรือแล้วนี่
เหรอเหรอ
เฮ้ย
เฮ้ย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 ไอ้แป๊บไอ้แป๊บไอ้แป๊บเลย
ไม่ไม่ไม่ ไม่ไม่
เฮ้ย
ไอ้แป๊บเลย
เอาไอ้ไอ้แป๊บเลย
ไอ้แป๊บเลย
ไอ้แป๊บเลย
เสียงเมื่อกี้นี่แป๊บเลย
เพราะว่าไอ้เติ้ลพูดอยู่
เติ้ลจะเลอไม่ได้
ใช่เติ้ลเลยไม่ได้
กูพูดอยู่กูจะเลยได้ไง
แป๊บไอ้แป๊บหมดแล้วเหรอ
ไอ้แป๊บออกจากเกมเลย
โง่แล้วไอ้นี่โง่แล้ว หมดแล้วครับหมดแล้วครับ
ใครเราเสียงอุกอุกอุกไอ้เติ้ลเดี๋ยวไอ้เติ้ลมาดูน้ำมึงก่อน
บอกแล้วเลย โอ้โห มัน
เราต้องกินห้าป๋องเลย
เฮ้ย ไหนขอดูเขาอย่าง
สี่ป๋องเลยเหรอ
Easy easy
ทำเอาเริ่มนะจับเวลา
อุ้ยออกจมูกเลยอะ
ไอ้เหี้ยชอบตดแตกเลยนะระวังแม่งกูพุ่งเลยเว้ย ไอ้เหี้ยกูไม่กล้ากินเดี๋ยวพุ่งเลยแป๊บ
อีซี่
อ๋อพี่หมักเริ่ม
ครบแล้วพี่แป๊บใช่ไหมแป๊บไปดิ
อิซซี่
ของผมคนที่สองครับรส mango บวกไฟเบอร์
อิซซี่
พี่บอลเกียร์
ไป
น้องบอกว่า
ตูดลงไปยังไง
โอ้ยไม่กล้าลง
ไอเกดโกง
เฮ้ยโกโดนตุ๋ย
โอ้ยอันนี้ซ่าดีว่ะ
ไหน
โอ้โห
โอ้ยแหมแป๊บ
ยูสุโหดจัดเลย
โอ้กลิ่นปลาทูหึงเลยนะ
กูได้กินเลยนะ โอเค
อะไร
อยากรัก
กินปลาทูใครกินข้าวปลาทู
ผมไม่ได้กิน
ไอ้เหี้ยปลาทูไม่สั่งมากล่องเดียว
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอาจริงๆที่หนักกว่าการเลยนะ
อะไรอ่ะ
คือการกินให้หมด
อะไรอ่ะหนูมองอยู่นะ
มึงเขย่าให้ให้ฟอง
ไม่ได้เขย่าไอ้บอล
ไอ้มันแสบนะ
คืนนี้กูตาย กูไม่นอน เบอะเบอะทั้งคืนเหรอ พูดว่าพูดว่า
อิซี่
แล้วมาทำท่า
ไปพี่ไป
เอาเดี๋ยวตีนเดี๋ยว
เอาละไอ้ไอ้แป๊บอันนี้หลับไอ้แป๊บอันนี้หลับไอ้แป๊บอันนี้หลับ
เหยียดเหยียดขาตรงแล้วก็เอาไป
สิบแล้วพี่สิบแล้ว
อย่าเลอะนะ
ไปเก้าแล้วพี่เก้าวิแล้ว
เลิกปรับแพ้นะ
เฮ้ยเมื่อกี้มึงสิบทำไมไม่กล้าหรอ
เขานอนนั่งไปหลัง
พี่แป๊บครบแล้วพี่ไปครบแล้วครบแล้ว
อันนี้อันนี้ต่อให้ต่อให้
กูไม่สามารถกินอีกแล้วอะ
ไม่ไม่เราคิดว่าเรามากินแล้วดูโชว์มันดีกว่า
อ๋อเป็นปาร์ตี้
ผม
งานปาร์ตี้วันนี้
ผมอะจะไม่กินต่อนะเพราะว่าผมจะรอคุณ
ไม่น้ำไปเลยเพื่อน
เฮ้ยพี่หมักจะหมดแล้ว
อร่อยซ่าเลยนะ
ไม่ได้หมดทำท่ายกแต่เอาปากอุดไว้
ไอเติ้ลไอเติ้ลนี้ยังไม่หมดเลย
นี่นี่
อันนี้ป่องแรก
มึงกินไปแล้ว
อันนี้ป่องยังไม่กิน
ตาว่ายังไง
ดูตลอด
กูกูสั่นเดียวไปไม่หยิบปั๊บเลย
แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
ของผม Tipco IZZI กระป๋องสามครับ mix berry ผสมวิตามิน สองร้อยเปอร์เซ็นต์
อิซซี่ครับ
เอหมดแล้วมั้ง
เฮ้ยเต้นโกงเฮ้ยเต้นโกง
เอาเอาเอาเออกูยอมไอ้เหี้ย
อ่ะเลิกก่อนดิเลิกก่อนเลิกก่อน
โอ้โหมันมันเลยเลยมันจะเป็นตดแล้วว่า
ยกขา
โทษนะโทษนะฟังชัด
ไม่ได้ยินไม่ได้ยินทุกคนไม่ได้ยิน
เมื่อกี้เมื่อกี้บังพอดีเหมือนไม่เห็นปากไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
มันซ่าจริง IZZI มากเลย
เฮ้ยแป๊บแป๊บยกยกให้เหมือนจับคลิปตุ๊กตาได้ไหม
โอ้โห
อ่ะมา
โอ้ยโอ้ยโอ้ยมันโยกมันโยกไปมาใหม่
ฮึบ
อ่ะฮัลโหล
ฮัลโหลเดี๋ยวเราไปกันความฟอร์ม
What is my name
ไม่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 เออ
พี่บอลรีบกิน
โอ้โหกินได้แต่รีบกลืนไม่ได้
อ่ะพี่มาเปลี่ยน
พี่ร้านเมื่อกี้คลิปดีไหม
ไม่ดีตู้
โต้โต้โต้
ตู้มันโกงมันขี้แล้วมันชนกัน
เฮ้ยเฮ้ย
หมดแล้วหมดแล้ว
เฮ้ย
ไอ้เหี้ยอะไรปากเหม็นอะไร
Don't don't touch don't touch me
IZZI
ไอ้หมากพยายามโกงทุกคน
เออ
ประชาธิปไตยโหวตให้สมัครแพ้เลยไหม
แพ้
ใครโหวตให้สมัครแพ้ยกมือ
ผม
โยโยอ่ะสมัครแพ้
ผมผม
สมัครแพ้
อันนี้
ไม่ต้องพูด
นี่
เสียงเดียว
แพ้แล้ว
คุณคุณสองคนเป็นไอ้นี่
เป็นไร
อ้าวใครโหวตให้แพ้แพ้ อ่ะเดี๋ยวสองคนแข่งกันพวกผมไม่มีสิทธิ์โหวตแล้วผมแพ้ไปแล้ว
ไม่ไม่ต้องกินต่อใช่ไหม
ไอ้นี่มันฟิตมาตั้งนาน
ครับขอผมกิน
ไอ้บอลหมดแล้ว
Tipco IZZI mango นะครับ
ไม่บอลเชียอ๋อเออว่ะ
รู้แข่งกู
เฮ้ยไอ้แป๊บฟอร์ดแล้วทุกคน
ยา
เฮ้ยไอ้หมากไอ้หมากมึง มึงรีบแซงขึ้นมาดิไอ้แป๊บมันฝ่อแล้ว
มันฝ่อหรือมันเฟื่อนนะดูหน้า
แล้วมึงจะ โอ้โหจะหมดที่แล้ว ไอ้แป๊บลงไอ้แป๊บลง
มาเฮ้ยพวกเรา
เฮ้ยยนเว้ย
เมื่อไหร่เจ้าบ่าวขึ้นไหนวะ
ไอ้เหี้ยล่อซะจะหมดงานแล้วนะ
มึงกระป๋องนี้อะไรอ่ะไอ้เติ้ล
กูป๋องที่สอง
ไม่พี่ต้นคือปรับแพ้ไปแล้วเพราะว่าเลอ
อยากกินเพราะมันอร่อยแต่ว่าคือผมเป็นคนเลอง่ายแล้วคุณผู้ชม
เป็นคนเผลอเลอ
เผลอเลออยู่แล้วเดินเดินนะผมเผลอเลออยู่แล้ว
แล้วพี่เติ้ลอยากเล่นต่อไหมพี่
นะแล้วแต่พวกเขาจะให้โอกาสนะแป๊บนึงนะ ไอ้ กูได้กินเลย จริงๆ
เป็นอะไรเป็นกินอะไรมันกูวะ
แล้วเดี๋ยว
กูอยู่มาพักนึง
ไม่ต้องสงสัยหรอกมันมีคนยิ้มแปลกๆคนเดียว
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะทุกคนทุกคนวางกระป๋องก่อนวางก่อนวางก่อนอย่าเพิ่งกิน
เอาเยอะ
วางก่อนวางก่อนวางก่อนแป๊บวางก่อนแป๊บวางก่อน แป๊บวางก่อนแป๊บวางก่อนกี้เมื่อกี้ลูกค้าโทรมาบอกว่ากินป่องเดียวพอใครทำเร็วสุด ทำนะชนะเลยเอาไปสองพัน
โอ้โหกินนี่อะไรกัน
ลูกค้าโทรมาเมื่อกี้นี้
ไม่เห็นมึงรับโทรศัพท์เลย
ไอ้แป๊บอุตส่าห์ขับแรงมาตั้งนาน
ใครเลย
ปล่อยตัวเหรอ
กู
ปล่อยตัว
ไอ้เหี้ยนะนะ
คนพร้อมนะเตรียมตัวนะ
ใครหมดก่อนเหรอ
ใช่บอกให้เลิก
เดี๋ยวเรา
ห้ามเลย
เลอได้
แต่ให้หมด
เร็วที่สุด
แล้วทำท่าไหม
ทำท่าด้วย
ทำท่าด้วย ทำท่างูท่าสุดท้ายเอ้ยท่าท่าที่สาม
อันนี้คือกติกาใหม่ล่าสุดนะฮะอัปเดตจากลูกค้าคือใครเมื่อกี้ใครกินเยอะเท่าไหร่แล้วไม่รู้
เริ่มใหม่
มาวัดกันที่ป่องสุดท้าย
เมื่อกี้กูตดช่วยกูดม
อ๋อไอ้เหี้ยไอ้เหี้ยต้นตดไอ้สัตว์มึงดมของมึงดิไอ้เหี้ยโอ้ยไอ้เหี้ยจะอ้วกไอ้สัตว์
อ่าไหนใครกินรสชาติอะไรบ้างคะ
ส่วนผมผมเลือก Tipco IZZI พีช
ส่วนผม Tipco IZZI mix berry
ส่วนผม Tipco IZZI mix berry
อันตัวข้าเลือก Tipco IZZI mango
ส่วนฉัน Tipco IZZI ยูสุ
และพวกเราเลือกที่จะกิน Tipco IZZI
ไปดื่มกันนะครับทุกคน
พร้อมเริ่ม หมดก่อนนะ
เอาเลยลุยเต็มที่
มักมักมึงกับกูคงไม่ไม่น่าจะแข่งอะไรกับใครเขาได้ละ
เต็มที่เลยเพื่อน
เออเออ
เฮ้ยรอบนี้คือเลยได้ฟรีสไตล์แล้วนะ
ฟรีสไตล์เลย
ฟรีสไตล์เลย
โอ้ยโอ้
ประมาณนี้
กินด้วยเหม็นด้วยอะไรเนี่ยโอ้โหเนี่ย
นี่ครับ
นี่
หมดจริงเปล่า
อิซี่
โอ้ยเหี้ยหมดยังอีกนิดนึง
โอ้โห
อิซี่
ไปลง
เลอะมาเต็มกราฟเลยตอน
ก็เขาบอกเลยได้อะ
ทางงู
หนึ่งพี่นี่หนึ่งนี่หนึ่ง
ยืนอีกนิดนึงอีกนิดนึง
เฮ้ยหมักน้ำไหลแล้ว
เฮ้ยพี่
อ๋อเหงื่อเหงื่อเหงื่อ
อ๋อเหงื่อเหงื่อเหงื่อ
เออรู้แล้วแล้วรู้แล้วว่าครบเอาเกงในนู่นหน่อยดิ
พี่หมูเติ้ลชนะเย้
กูสองพันให้มึงครับรถกลับบ้าน
สัญญา
บูเล่น เอางี้เอางี้กูกูได้สองพันมา
ของไหนวะเนี่ย
กูให้พวกมึงทุกคนเลยหารเท่ากัน
มันเอาพันหนึ่งอีกอีกพันหนึ่งหารหารห้าสี่
เอาอย่างนั้นก็ได้
พูดทำไมแบบนั้นนะ
โอ้โหคุยคุยจะเอาไงเราแบ่งกันสองคนดีกว่า
สองพัน
แต่คุณเอาไปเยอะกว่าผมคุณเอาไปเก้าเดี๋ยวผมเอาสิบเอ็ด
อ่าแบบนั้น
ไม่งั้นเดี๋ยวคุณเสียภาษีนะ
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่พี่พี่ฟังเอง
ฟังเขาบ้างควายพวกมึง
โอเคสำหรับเกมวันนี้นะครับใครเรอก่อนแพ้ผู้ชนะของเราก็คือพี่เติ้ลนะครับผมเอาทุกคนมาเ
โอเค
เดี๋ยวอัญเชิญ
เดี๋ยวอัญเชิญนะครับ
ค็อกเทลสูตรพิเศษ
มาเลยจ้า
มาเลย
ทัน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 
เฮ้ยคุณคุณคุณหยิบแค่ตัวแก้วพอนะผมเมื่อยผมจะเอาไปวางคุณปล่อยปล่อยปล่อยคุณหยิบแค่ตัวแก้วนี่ผมล้าแล้วคุณจับสักทีอันนี้อะไรอันนี้อะไรอันนี้เครื่องดื่มอะไร
เครื่องดื่มผสม Tipco IZZI
อุ้ยอยากกินน่ะ
รส mix berry
กลิ่นเป็นไงบ้าง
กลิ่น mix berry แบบปึ๊บขึ้นมาเลยหอมผมดื่มเลยนะ
ดื่มเลย
เลย
โอ้ยแต่ชัยชนะ
คุณของผมกินบ้างดิ
เอ้ยรางวัลผู้ชนะผมแบ่งไม่ได้ถ้าเกิดคุณอยากกินนะคุณก็ไปซื้อมาไปซื้อ Tipco IZZI มา mix เอง
ผมกินอันกระป๋องเหลืองเมื่อกี้ผมกินไม่หมดโอเคครับผมวันนี้นะฮะก็ต้องขอขอบคุณนะครับผู้สนับสนุนนะฮะเครื่องดื่ม Tipco IZZI น้ำผลไม้ซ่า Flavored sparkling นี่มีกี่รสคุณเติ้ล
มีสี่รส
สี่รส
มีรสมะม่วง
อุ้ย
รส mix berry รสยูสุแล้วก็
รสพีช
รสพีช
ผมว่าคนในผมกินพีชผมชอบหอม
หาซื้อได้ที่ซุปเปอร์มาร์เก็ตและร้านสะดวกซื้อชั้นนำทั่วไป
ครับผม Tipco IZZI ซ่าถึงใจสนุกได้ไม่ยั้ง Tipco IZZI
เร็วเร็วเร็วเออสุดยอดสุดยอดเฮ้ยรีบออกจากงานเลยเจ้าภาพมองหน้าเราแล้ว
กินไปเยอะเลย